ก็สั่ง อิฐบล็อกมานะครับผม อันนี้จากร้านต่อวัสดุ เพราะว่า อิฐบล็อกเขาจะค่อนข้างแข็งหน่อย ผมจะมา เอาหิน สามสี่ ครับ เพราะว่าหิน สามสี่ อยู่ข้างๆนี่ จากแถวนี้ ยาวขึ้นไป แล้วก็เอาอิฐบล็อกเนี่ย วางตามแนวยาวเรียงไป แถวหนึ่ง เพื่อเป็นทางเดิน มันเป็นแนวข้างบ้านผมเองเนี่ยนะ พี่ชายพี่สาวจะจักรยานจูงมาลงนี้แล้วก็เดินตรงไป กำลังคิดอยู่ว่าจะเรียงตรงกลาง หมายถึงว่าตรงกลางหรือว่าจะชิดซ้าย เพราะว่า เวลาที่รถ ไถมามีคนมาทำ อ่าปลูกข้าวและอะไรข้างในเนี่ย เนี่ยล้อรถจะวิ่งเนี่ย แนวเนี้ยไปเนี่ย แต่ผมว่ามันอยู่ชิดซ้ายพอได้อยู่นะ เออแต่สิ่งที่กลัวคือ กลัวว่า มันจะดินดินหล่น นี่นะครับห้าสิบสองก้อนนะครับ ต่อไปก็เทหินนะ อันนี้นะ หินที่เรียงมานะ เดี๋ยวจะมาปูตามแนวนี้นะครับ กว้างประมาณสัก เกือบเมตรวางหินนี้ยาวไปเลย แนวขวางเรียงเรียงเรียงต่อไป ก็จะนี้อันนี้ก็จากต่อวัสดุอันนี้เป็นถนนเส้นกลางที่จะวิ่งเข้ามา แล้วก็มาถึงตรงนี้ ข้ามไปเดี๋ยวให้พี่ชายพี่สาวแล้วผมก็คงออกมาบ้างปูอาจูงจักรยานออกมานะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่นะ เงินเรียบร้อยนะครับ
หนึ่งสอง
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาท
หนึ่งสอง สี่ หก เจ็ดแปด สิบครับผม
ครบนะ
ครับผม
เดี๋ยวขอดูบิลหน่อย
ครับผม
ครับขอบใจมากครับผม
ครับผม
นี่นะ จากร้านต่อวัสดุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท ที่เห็นนี้นะครับครบห้าสิบสองนะผมไม่ได้นับนะ
ครับผม
คือผมบอกเขาว่า มันยังเหลือเม็ดเล็กๆนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ข้างบนเนี่ย